สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้องครับ ปล่อยต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ หลังจากที่เลขพ่อครับเข้ามาสองงวดติดเลยเด้อครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นให้วิ่ง 2 ครับผม จับคู่ 2662 เลขออก 62 ครับพี่น้องเนาะ แต่ก็ล่าสุดครับผม วิ่ง 9 กับ 0 หลักหน่วยครับผม เลขออก 29 ครับผม มาที่ 9 แล้วก็จับคู่เข้าพร้อมครับผม พ่อเจริญศิลป์สองงวดติดครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง ตามติดตามต่อครับ มาพบกับพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 6 ตุลาคม 66 เด้อครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของหลายๆ เซียนครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนำเชียร์พารวยจะมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปเด้อครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็ติดไว้ครับพี่น้อง เพื่อว่าเลขพ่อจะเดินดีแบบต่อเนื่องครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเจริญศิลป์ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อเจริญศิลป์ปล่อยต่องวดกันเลยครับผม ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับผม วันที่ 6 ตุลาคม 66 ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับผม งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ 4 ตุลาคม 66 พ่อให้หลักหน่วยบนล่าง 9 กับ 0 ครับผม จับคู่ 29 ครับพี่น้องเนาะครับผม บ่ไปเข้าตัวเน้นเด้อครับผม แต่ว่าก็ถือว่าแม่นอยู่ครับพี่น้องเนาะ สำหรับพ่อครับ สองงวดติดครับผม มาเบิ่งงวดวันที่ 6 ตุลาคมนำกันครับพี่น้อง ครับ พ่อเจริญศิลป์ หน่วยบนล่าง 7 กับ 8 ครับผม เน้นที่ 7 เด้อครับพี่น้อง เน้นที่ 7 ครับผม สองตัวบนล่าง 07 27 47 37 57 18 38 58 28 และ 48 ครับผม ครับ สำหรับเลขสองตัวที่พ่อเน้นเด้อครับพี่น้อง มี 07 27 47 18 38 58 ครับผม ครับ ส่วนเลขสามตัวครับพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับผม เผื่อแตกสามตัวครับ เพราะว่าพ่อก็จับคู่เข้าสองตัวมาสองงวดครับผม งวดนี้อาจจะได้สามตัวครับ 738 758 ครับพี่น้องครับ 738 758 ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้อง6 ตุลาคม ปล่อยต่องวดครับผมขอให้เดินดีเดินยาวครับ พ่อครับผมจัก 7-8 งวดคือเก่าครับพ่อให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภต่อเนื่องเด้อครับผม นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขของ ลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมเดี๋ยว นำเชียร์พารวยจะมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็ให้ต่องวดคือเก่าครับผมครับ ก็ถือว่าสุดยอดเด้อครับผมเลขเด่นเพิ่นครับเดินดีมากทุกงวดครับผมเก่ามาเชียร์กะ หาคู่ให้เพิ่นได้แล้วครับพี่น้องเนาะก็คือพอบางพี่ครับผมครับสังเกตมา2 งวดติดแล้วครับผมเลขของเพิ่น ไปจับคู่กับเลขของพอบางพี่10 หน่วย ล่างเด้อครับผม10 หน่วยล่างเดินดีพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะ ไปประกบกับ เลขเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผม งวดว่างหันนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้องครับผม ครับงวดวันที่6 ตุลาคมก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องถ้า2สำนักมานี่เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมาให้พี่น้องเบิ้งครับผมถ้าว่าเป็นเลขตัวเดียวกันนี่ จับประกบกัน เดินดีครับพี่น้องครับผม ครับพิจารณาเบิ้งเอาคลิปนี้ก็ เป็นแนวทางของพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดลาวพัฒนา ครับพิจารณาเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งกันอีกครับผมไปรับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับ6 ตุลาคม 66เด้อครับผม หน่วยบนล่าง7 กับ 8เน้น7ครับผม ครับกลับน้ำก็ดีเด้อครับพี่น้องเลขของพอกับเรื่องเทียกับไปหลัก10ครับพี่น้องเนาะแต่ว่า2 งวดติดแล้วมาหลักหน่วยเหมือนที่พอว่างไว้เลยครับผม ครับหน่วยบนล่าง7 กับ 8ครับพี่น้อง เน้น7ครับจับคู่ก็จะมี0 7 2 7 4 7ตัวเน้นครับผม ครับตัวร่องก็จะเป็น3 7 5 7ครับ แล้วก็18 38 58 28 48เน้นที่18 38 58ครับ แล้วก็แถมเลข3ตัวให้เด้อครับพี่น้องแถมเลข3ตัวให้ ครับ738 758ครับผม738 758ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าเดี๋ยวนำเชียร์พารวยจะมานำเสนอแนวทางตัวเลขของ เด่นเดินดี FC ส่งให้เด้อครับผมครับ ถือว่าเอามาเป็น ตัวเด่นที่ว่ามาประกบครับพี่น้องเนาะหาตัวประกบใส่ครับที่ว่าไว้ครับพี่น้องครับผมของพ่อบางพีหรือว่าพ่อเจริญศิลป์ก็ได้ครับผมครับ แต่ว่าที่สังเกตเบิ่ง ไปน้ำกันดีก็คือพอบางพีเด้อครับผมครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับเลขของพ่อเจริญศิลป์ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาธุระทางสกลครับพี่น้องเนาะ ทางสว่างครับผม ครับ นำเชียร์พารวยก็เลยมานำเสนอให้พี่น้อง FC แบบตามต่อแบบต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะ พอดีพ่อเพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วก็ส่งมาให้เลยครับพี่น้องครับ ให้แบบต่องวดครับผม ก็เลยมาหาหม่องอัดครับพี่น้องเนาะ วิวอาจจะบ่งามปานใดเด้อครับพี่น้อง ขอให้เลขเข้ากับพ่อครับพี่น้องเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็นำเสนอพ่อเจริญศิลป์ครับผม เป็นคลิปแรกครับพี่น้องครับ ดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผม ที่ได้โชคได้ลาภครับพี่น้องเนาะ ครับ จังใดก็อย่าลืมครับผม เลขธูปนำเชียร์กับเข้าครับผม งวดเมื่อวานครับผม ที่ไปขอโชคขอลาภกับอยู่ศาลปู่หลุบครับผม ครับ ครับ เพิ่นไปออกลาวครับพี่น้องเนาะ 9669 แต่ว่าน้ำเชียร์ก็มัก 6886 ครับผม เลขใหญ่ก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้อครับผม แต่ว่าก็บ่แน่เด้อครับผม รอเลขใหญ่อีกนะครับพี่น้องเนาะ ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้อง ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ 6 ตุลาคม 66 ครับพี่น้อง ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับลาวพัฒนา สวัสดีครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศป่าสักครับพี่น้องเนาะครับผม ต้นสัก